สวัสดีครับ ใครได้ดูพี่คัลแลนตอนล่าสุดมาที่ไปสุราษฎร์นะครับ จะมีตอนหนึ่งที่แบบเขาไปที่เขาสกแต่จริงๆอ่ะเขาอยากไปที่แบบลงเรือ แต่เขาตอนที่เขาขับรถไปเนี่ยเขาขับเลยไปที่เขาสกเลยเขาไม่รู้ว่ามันสามารถนั่งจากเขาสกมาที่ เรือคือเขื่อน แต่เขื่อนเนี่ยมันก็คือที่เขาหาที่พักไม่ได้แต่เขาได้พักแถวเขื่อนก็เหมือนกับว่าเหมือนบังเอิญที่เขาจะไปเขาสกเขานึกว่านั่งเรือจากตรงนั้นได้แต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ย เขาสามารถนั่งเรือจากที่เขาพักที่แบบผิดตอนแรกที่หาที่พักไม่ได้นะก็คือง่ายๆแต่เขาสกอะจริงๆก็คือมันครอบคลุมตั้งแต่สุราษฎร์ตรงนู้นถึงไปถึงเขื่อนเนี่ยคือมันกว้างมากกับเขาสกแล้วพี่ก็อาจจะสับสนว่าที่มันอยู่ติดกันแต่มันต้องขึ้นทีละฝั่งเอาขึ้นเรือเนี่ยก็ไม่อยากให้ผิดพลาดว่าจริงๆเขาสกก็คือจะเป็นการแบบเดินป่าคือนั่นคือเขาสกแต่ว่าถ้าจะไปลงเรือเนี่ยต้องบอกว่าเขื่อนนะมันจะจำง่ายกว่านะครับแล้วก็คือพี่คัลแลนกับพี่จองนี่โชคดีมากก็เลยได้ถามเจ้าของที่พักแล้วก็ที่พักเนี่ยเขาคือเขาพาไปแล้วก็มีทัวร์พอดีถือว่าโชคดีมากครับไม่ต้องถ้าเขาพักที่เขาสกจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องขับมาอีกประมาณ65 กิโลคือก็เหมือนเสียเวลาไปครึ่งวันแต่ตอนเขาพักแล้วก็ตื่นมาแล้วก็เขาอีกวันเขาก็ไปขึ้นเรือได้เลยถือว่าโชคดีนะแต่จริงก็ไม่อยากพี่หมีก็มาบอกว่าไม่อยากที่จะแบบให้พลาดแบบนั้นนะใครแล้วก็ วันนี้ก็จะมาแนะนำของ Lazada เสื้อแบบที่พี่เขาใส่เนี่ยคือสวยมากนะครับเพราะว่าในเสื้อแขนสั้นเนี่ยพี่คัลแลนกับพี่จองจะใส่ตอนนอนก็เราก็อยากใส่แบบเขาบ้างเราก็ไปดูใน Lazada ก็มีแบบราคาดีมากตอนนี้ครับ Lazada ครับ33ลดเยอะมากนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แรงเลยครับทรงพี่จองหรือว่าทรงแบบเปิดขาเปิดไหล่แบบแขนกุดไอมีเยอะมากใครสนใจก็เดี๋ยวพี่มีจะทิ้งลิงก์ไว้นะก็เข้าเรื่องต่อครับคือตอนที่เขาก็สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนจะจบ EP ที่2เนี่ยเขาก็เที่ยวในเขื่อนได้ล่องน้ำแล้วก็ไปการไปกินข้าวในแพนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็นึกว่าจะจบแล้วแต่จึงก็มี EP 3ที่มาเที่ยวสุราษฎร์คือเขาจะไปที่เขาสกแล้วเขาสกก็จะเป็นการเดินป่าแบบในป่าก็จะมีบัวผุดหรือว่ามีธรรมชาติมีน้ำตกนะครับก็ถือว่าจริงๆในเขาสกมันกว้างมากนะครับใครจะเดินป่านี่ก็ต้องเตรียมตัวดีๆนะเพราะว่ามีในแพ็กเกจก็จะมีแบบเต็มวันครึ่งวันพี่หมีว่าครึ่งวันก็น่าจะดีแล้วเพราะว่าถ้าเต็มวันเนี่ยมันอาจจะติดมืดแล้วก็ต้องกลับมามืดๆอันตรายนะเพราะต้องเดินในป่านะซึ่งตรงนั้นก็ไม่ได้มีความเจริญอะไรมากนะตรงเขาสกที่จะเดินป่านะคือแบบมืดๆเงียบๆนะก็ถือว่าไม่ได้สะดวกสบายนะใครที่ไม่ได้ชอบความสบายก็อย่าไปเลยดีกว่าแค่ไปลงเรือก็พอแล้วนะครับเพราะว่ามันแบบกว้างครับเหมือนมาสุราษฎร์ฝั่งนี้เลยครับกว้างมากนะครับเท่าที่ดูแผนที่นี่คือแบบตอนแรกก็ตกใจว่าจากเขื่อนไปถึงเขาสกตรงนั้นเป็นแบบเวลาทางเป็น100 กิโลแต่คือมันกว้างจริงๆนะครับก็ ไม่อยากให้ใครสับสนว่าจริงๆแล้วสรุปนะครับใครจะไปเขาสกแต่ลงเรือมันก็คือต้องไปที่เขื่อนนะพิมพ์ว่าเขื่อนรัชประภานะหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยมันก็จะต้องลงเรือตรงนั้นไม่ใช่ว่าเราจะไปขึ้นเรือเหมือนที่เขาสกเหมือนพี่จองเข้าใจผิดแบบนั้นนะพี่หมีว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเข้าใจผิดแน่เลยว่าจริงๆแล้วมันคนละที่กันแต่มันอยู่ด้วยกันแต่มันต้อง นั่งรถแล้วก็มาลงที่เขื่อนจะไปดูลงเรือถ่ายรูปแบบเขาสามเกลอในที่เป็นน้ำที่เป็นเขื่อนนะโอเควันนี้ก็มาแนะนำว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะใครสนใจเสื้อแบบพี่จองก็ไปตามใน Lazada ได้เลยบ๊ายบาย